สวัสดีครับท่านผู้ชมอาจารย์มงกุฎสิงหนันท์โหรดวงขุมทรัพย์ มารับใช้ท่านผู้ชมบริการข้อมูลทางโหราศาสตร์ กับท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ วันนี้เราคุยกันในปักษ์ที่สองของเดือนมีนาคม วันที่ สิบหก มีนาคมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงดาวบนฟ้า อยู่ในราศีไหนตำแหน่งเป็นอย่างไร กระทบกับดวงของเราเอง เป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวเรามาพิจารณาด้วยกันนะครับ เกณฑ์ดวงของชาวราศีกันย์สัปดาห์ สองสัปดาห์นี้ก็คือ สิบห้า วันในปักษ์ที่สองของเดือนมีนาเนี่ยนะครับ ก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าดาวที่มีความสำคัญเนี่ยคือดาวสุริยเทพนะครับ ท่านย้ายจากราศีกุม มาสู่ราศีมีนนะครับ เมื่อองค์พระสุริยเทพเนี่ย ท่านย้าย มาที่ราศีมีนก็เท่ากับว่า ยืนอยู่ฝั่งตรงกันข้าม กับราศีกันย์ ในทางโหราศาสตร์อินเดียเรียกว่าปัจจีบวะ ปัจจีบวะก็คือตรงกันข้าม opposite สภาวะนี้เรียกว่า เห็นกันชัดเจน เหมือนคนมานั่งตรงกันข้ามแล้วก็มองหน้ากัน เหมือนตัวเราส่องกระจกแล้วก็เห็นตัวเราชัดเจนทุกมุมเลย เหมือนเราส่องไฟไปตรงหน้า แสงสว่างจ้าชัดนะเหมือนกัน สภาวะนี้เรียกว่าสภาวะที่ สามารถทำให้เกิด ความรัก ความเข้าใจนะเนื่องจากว่ามันไม่มีตัวปิดตัวบังหรือตัวบิดเบือนมันเห็นกันชัด ถ้าเป็นดวงคนทั่วไปมันมันคือสภาวะของการมีความรัก การแต่งงาน นะถ้าในทางธุรกิจก็หมายถึงการจ้างงาน การมีอะไรให้ ทำเพราะมีคนมาจ้างให้ทำ การทำสัญญาตกลงซื้อขาย จัดจ้าง อย่างเงี้ยนะครับ สภาวะปัจจีบวะ องค์พระสุริยเทพส่งผลมาที่ดวงชาวราศีกันย์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กันยายน จนถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคม อันเนี้ยชาวราศีกันย์ เมื่อสุริยเทพส่งมาปั๊บ ตัวเราการงานหน้าที่อะไรที่ทำมีความสุขหมด มีความสุขมีความสบายใจมีความชอบทำหมดทุกอย่างเพราะว่า ปัจจีปวะคือความพอใจนั่นเองนะครับ พอไปถามหาพระพุทธเทพแห่งการค้า พระพุทธถวายงานรับใช้องค์พระสุริยเทพอยู่ราศีมีนพอดี เพราะฉะนั้นพระพุธก็เลยกลายเป็นสภาวะที่เจ็ดปัจจีภวะกับชาวราศีกันด้วย การงานของพระพุธ นะก็จะส่งไปให้ชาวราศีกันเยอะมาก นะคือชอบอ่ะชอบก็สั่ง ให้ทำชอบก็ใช้ชอบก็ซื้อ ชอบก็เลย จ้างนะนี่ก็เป็นลักษณะของสภาวะปัจจีคือแปลว่าชอบหรือพอใจ งานก็เกิดขึ้น พอไปถามเรื่องการเงินนะการเงินที่มันจะค่อยๆเติบโตพอกพูน ก็ต้องไปถามองค์พระฤหัสบดีคุรุเทพ พระฤหัสบดีหรือบริหัสบดีก็ อยู่ในตำแหน่งปัจจีภวะ Seven House กับชาวราศีกันอีกแล้ว เพราะว่าในราศีมีนดาวกำลัง นะรวมตัวกันอยู่ที่นั่น แบบนี้ทั้งความรู้ความชอบการงานธุรกิจ เข้าสู่สภาวะถูกอกถูกใจ ทำอย่างบ้าคลั่งทำอย่างมีความสุขได้รับผลการทำงานเป็นเงินเป็นทอง ดีแน่นอนนะครับแต่งานจะเยอะมากเลยถ้าเข้าสู่จังหวะนี้ พอมีงานเยอะมันก็ต้องน่าจะมีตังเก็บเยอะใช่ไหม เราก็ไปถามองค์พระศุกร์นะองค์พระศุกร์ ศุกราอาจาริยเทพ นะอาจารย์ของเหล่าอสูร ก็พบว่าดาวพระศุกร์อยู่ในตำแหน่งราศีเมษ นะครับซึ่งตำแหน่งราศีเมษเนี่ยมัน มันไม่ค่อยจะดีกับชาวราศีกันเท่าไหร่ เพราะว่าถ้านับไปหากันเนี่ย ก็คือ six house ริปูบวะ กับ eight house อายุบวะ นะทั้งสองฝั่งมันก็ให้เกิดสภาวะ ติดขัด นะครับอันหนึ่งกระทันหันไม่ตั้งตัวอันหนึ่งแย่แล้วลำบากแล้ว นั่นก็หมายความว่างานดีชาวราศีกันพฤหัสให้พุธให้อาทิตย์ให้ แต่ไอ้ผลลัพธ์ที่เป็นสมบัติเป็นเงินเป็นทองเงินเหลือเป็น เงินออมเป็นสมบัติเพชรนิลจินดาทองหยองอะไรอย่างเงี้ย ดาวศุกร์บอกรอก่อน ถ้ามี เดี๋ยวท่านก็จะกระตุกกลับกลายเป็นไม่มี <laughs> นะครับหรือว่ากำลังดีกำลังดีเครื่องจักรเสียเครื่องอุปกรณ์ทำงานพัง ก็ต้องไปซ่อมไปอะไรกันนะครับเสียตุ้งเสียตังค์ แต่สภาวะอย่างเนี้ย นะครับสภาวะอย่างเนี้ย มันก็ยังไม่เลวร้ายนะมันยังไม่เลวร้าย ขึ้นอยู่กับตัวเราเนี่ย ตอนเรามีตังค์เนี่ยเราทำทานไว้ไหม อันนี้เรื่องจริงนะอาจารย์มงกุฎเอาคอเนี่ย นะเป็นประกันได้ว่าจริงผมเชื่อหมดหัวใจว่า ถ้าตอนคุณมีทรัพย์นะคุณไม่ตระหนี่ถี่เหนียวคุณทำทานไว้ เป็นเสบียงบุญไว้ นะทำทานยารักษาโรคไว้ ทำทานเครื่องป้องกันอุบัติเหตุเครื่องดับพงดับเพลิงไว้ นะประกันชีวิตบิดามารดาตัวเราด้วยก็ได้ คุณทำไว้เวลาดวงมันเข้าสู่จังหวะ ที่มันเป็นอุบัติเหตุจังหวะเจ็บป่วยเป็นอายุบวะเป็นริปูบวะอย่างเงี้ย ไอ้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันโดนเจือจางด้วยบุญ บาปมันล้างไม่ได้แต่มันโดนเจือจางได้ ดวงอย่างนี้ก็จะผ่านพ้น ถามว่ามีบาปไหมมี มีจังหวะบรรยากาศไม่ดีจากท้องฟ้าไหมมีฝนตกไหมตกแล้วทำไมไม่เปียกก็มีร่มไง แล้วร่มมีเมื่อไหร่ เมื่อเช้าถือมา นะถือมาเนี่ยมันตกหรือยังยังไม่ตก นะก็คือป้องกันตระเตรียมเนี่ยเขาเรียกกฎแห่งกรรมผมเชื่อเอาคอ บูชาได้เลยนะ นะใครเชื่อเหมือนผมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ เเพราะนั้นดวงดาวพระศุกร์ก็ยังไม่ดีนะครับ ถัดมาก็จะเป็นดาวพระเสาร์ นะดาวพระเสาร์ผมก็ คิดว่า น่าจะดีนะปรากฏว่ามันก็ไม่ดี นะครับเพราะว่า ฝั่งที่ตรงข้ามกับพระเสาร์เนี่ย เป็นราศี สิงห์ นะครับตัวเราชาวราศีกันก็เลยอยู่ในตำแหน่ง eight house ของพระเสาร์ นะก็ไม่ค่อยไม่ค่อยจะดี นะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ นะครับดูแล้วเออ ชาวราศีกันก็ไม่ค่อยจะ ได้รับคุณภาพจากพระเสาร์ ดีเท่าไหร่ นั่นเป็นข้อเสียเป็นดวงบรรยากาศไม่ค่อยดี ปัจจัยเมื่อกี้คือตังเก็บไม่ค่อยมี ปัจจัยของพระเสาร์ก็คือ ทำอะไรก็มีอุปสรรคทำอะไรก็มีปัญหาทำอะไรก็ติดขัด ถ้าหากว่า จะแก้มันนะครับ ก็คิดซะว่าทุกๆอุปสรรค เป็นบทเรียน เป็นการเรียนรู้ นะครับลองไม่หวังในผลดูอุปสรรคจะบางลงเยอะเลยครับ ลองคาดหวังสิ่งใดเยอะๆคุณจะเจออุปสรรค ธรรมชาติของเขามันมีทริคอยู่นิดเดียว ลองคาดหวังสักครึ่งหนึ่ง อุปสรรคก็ลดลงครึ่งหนึ่ง นะคาดหวังน้อยอุปสรรคก็น้อย เหมือนเราไปทานอาหารนะครับเราไปทานอาหาร ไม่ตั้งใจว่ามันจะอร่อยมาก ตอนนี้หิวเอากินตั้งใจจะมาอิ่มพอ ถ้าหากว่าเขาทำไม่อร่อย เราก็ไม่ทุกข์มาก เพราะเราไม่ตั้งใจไว้ว่ามันต้องอร่อย ถ้ามันอร่อยมากก็ถือเป็นโชค นะ ถ้าเราทำได้แบบนี้ พระเสาร์ในสภาวะเกณฑ์ดวง อายุภาวะแบบนี้ไม่มีปัญหาเลยครับ ส่วนพระราหูเนี่ย นะก็ เหมือนเหมือนกันกับพระศุกร์เพราะว่าอยู่ที่เดียวกัน ก็ยังส่งอะไรที่มา ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ให้กับชาวราศีกันย์ นะก็ยังมีปัญหาจังชั่นอะไรยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่อันนี้รวมๆแล้วนะครับ ถือว่ากลางๆ เพราะว่าสุริยเทพดี พระพุธการงานดี อาชีพค้าขายดี จูปิเตอร์ความรู้ดี ดีสามปัจจัย ไอ้ที่ไม่ดีก็ไม่ดีสามปัจจัย ก็ดูเวียดเวียดน้ำหนักแล้วก็พอๆกัน ถ้ายิ่งกับ ยิ่งไปว่าเรามีความรู้ที่ผมบอก ประกอบด้วยหลักธรรมหลักวิชาที่บอก เราแทบจะไม่ทุกข์เลย หรือน้อยมากถ้าเราวางใจได้ถูกต้องนะครับ นั่นคือราศีกันย์ครับ เวอร์โก หญิงสาวใน ในปักนี้นะครับ ถือว่าเป็นหญิงสาวที่กำลังเรียนรู้โลก แล้วในปักถัดไปจะเป็นยังไงติดตามนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ให้ทีมงานด้วยนะครับ เขาจะได้มีกำลังใจในการสร้างผลงานออกมา ให้ทีมงาน คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ผมแอบมาดู ขอบคุณทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับ